สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง FC บ้าน AB ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
มามาเต้า
ใครติดให้
มาเต้าให้มา
ไหนไหนยายดูสิเดี๋ยว ยายดูก่อนไหนไหนติดตรงไหน เอายกไหล่สิ เพิ่นว่า ออกออกออกเพิ่นมาเพิ่นมันติดเออเพิ่นมายกไหล่
ออกกัน
โอ้โอ้ฟ้อนเหรอคะเนี่ยติงติงอะไรติงติงติงมีคนเอากระต่ายมาให้หนูยังคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คนนี้น้องเพชรค่ะ คนนี้น้องเพชรคนสวยค่ะ
คนนี้จอมยุทธพลอย วันนี้
คนสวยมาแล้ว ยายพาซักผ้า ซักผ้าเรียบร้อยเบิดแล้ว อาบน้ำให้ก็เข้ามาในบ้าน ยายหัวจะได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวง่ายกินอิ่มแล้วนี่โอ้ยมาแล้วหนูหนูหนู มามากระต่ายเร็วเร็วเร็ว หายอีกแล้วขอก่อนขอดาว ขอดาวหน่อยค่ะ อะไรน่ะ อะไร อะไร ช้าง ช้างอะไร เนี่ยอะไรน่ะ ลิง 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 อันนี้ใคร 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 มาแล้วมาแล้วหนูหนูหนูมาเอามาเอาเร็วเร็วเร็วมาเอากับยาย อ้าวหาย หายเลย มาดูมาดู มาดูเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเมื่อกี้เนี่ย ดาวมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ดาวหมู ไม่นะพ่อ ดาว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ เออติดติดอ๋อติดโอ้ยเอาดาวไปติดโทรศัพท์เจ้า เต็มหนาเลย เต็มหนาเลยบัดนี้ เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้ แกโตใหญ่แท้ ไหน เดี๋ยวทายดูสิ ทายดูสิ ทายดูก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
บ๊ายบาย แล้วมาสนุกกันอีกนะ
เขาเล่นไปแล้วนะ A B C X รีโมทอยู่กับพ่อไหม เบาไม่เบาได้ไม่สดได้อยู่แต่ไม่มีเพลง เบานิดนึง เดี๋ยวยายถามหน่อย ยายถามหน่อย
เรามาท่อง A B C กันเถอะ
กระเทอะ
บ๊ายบาย แล้วมาสนุกกันอีก
นี่อะไร นี่ใครอ่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ เรามาเรียนรู้ A B C ไปด้วยกันนะ
A B C D E F G H I J K L N O P Q R S T U V W X Y and Z ชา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  โอ้ย สร้างมาอีกแล้วโอ้ย โอ้ก็เอากิบออกก้อนตัว เอา สร้างแต้งผมแต้งหนาแต่ละมือข่อยนี่ อ้าว ฮะ อะไรอะไรลูก อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 อะไรอะลูก หวี หวี ไป เอากูอ๋อ อ๋อ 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 เสียงดังนะ อ๋อ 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 เออโอ้โหแม่นจังเลย แม่นจังเลย นี่โดนเลย ง่วงยังลูกปะนอนกันเถอะเนาะ นอนนะคะ หนูนอนนะ ง่วงยัง ยายยังไม่ กวาดไอ้นั้นเสร็จเลยยังดูดฝุ่นยังไม่หมดเลย มาลูกมา A B C เอาหวีผมให้ยายหน่อยน้องเพชร เพชรจ๋า ติง ติงติงติง ติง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  ติงติงติง เอากบเขียวเต้นยังไงนะ ตุ้งตึง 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 ตึงเอาใหม่เอาใหม่ตึง ตึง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  ตึงตึงตึงอ่าอ่า อ่า อ่า เฮ้ละมาเฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เราเฮ้เฮ้ เฮ้ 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 เฮ้เออเฮ้เฮ้อ่ะเฮ้เฮ้เออจะลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นอ่ะจับให้พี่ลุกอ่ะกบเขียวที่โอ้ เด้งดึงอ่ะเด้งดึงอ่ะจับมือกันขึ้นโอเค อ่ะจับมือกันขึ้นโอเคอ่ะเด้งเออเด้งดึง เด้งดึงอ่ะจับมือกันจับมือกันก่อนจับมือกันก่อนอ่ะเต้นด้วยกันจะตึงดึงจะตึงดึงอ่ะจับขึ้นอ่ะฮึ ตึงดึงตึงดึงเอ้ย เอาแม่จับมือหน่อย เออจับมือหน่อยเห็นเฮงเฮงเอาล่มอีกแล้วเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะพี่โอเคพี่ลุกขึ้นฮึดติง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  ติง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  ติงละมาลิงติงติง เฮ้ยหมาน้อยนี่ หมาน้อย มืดเหรอคะ มืดไหมเอ้า ตึงตึงตึงยายไม่ได้เปิดไฟไง ยายไม่ได้เปิดไฟ ยายไม่เปิดไฟ ยายไม่ได้เปิดไฟก็เลยมืดนะคะ เปิดแอร์อะไร25ติ้งมาลิงติ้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 ง ติ้ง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 โอ้ยใส่แว่นยายนะแว่นยาย แว่นยายนั่นน่ะ มา โน่นโน่นโน่มันจะหักโอ้ยข่อยหัวตาไปตัดมาใหม่ๆพี่น้องเลย นี่ มาเดี๋ยว ยายมัดผมก่อน เอาลุกเลยลูกเอาลุกลุกอ่ะลุก ลุกน้องบอกให้ลุกอ่ะลุก อ่ะเต้นต่อตึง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  ตึงตึงมึงยายเอาลงให้มา ยายเอาลงที่นอนให้ต่ำๆมา อึบอึบ มา เฮ้ย ยังไงนี่ เบิ่งยายเอาที่นอนออกให้ โซฟาลงก่อน ว่ายายจะดูดฝุ่นให้ อึ๊บ นี่ นะ ติ้ง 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 ตีลังกาเลยลูก เอ้ย ตีลังกาเลย ให้สิพาดูดฝุ่นน่ะ ไม่คิดเป็นตัวสำรอง ยังล่ะลูก น้อง กินอะไร เฮ้ย น่ากินไปทั่วเนาะ จักอีหยัง <laughs> ซีอิ๊วขาวว่าขอยืมน้องสัก 3 วันนะคะ เอาไปไหนคะ <laughs> เมลอน เมลอน เมลอนเลย เซาเห็ดเมลอน เราเซาเห็ดกบเขียว ยายตัดแว่นมาใหม่นะคะ อันมองเห็นไกลคักเลย แล้วก็บ่ได้หยีตา แล้วมันสิ ข้างล่างมันสิเป็นอ่านหนังสือ อ่านหนังสือนี่ ถ้าเฮ็ดแบบมัน น่ารักจังสาวน้อย คุณค่ะ สวัสดีคุณยายและหลานค่ะ อยากกอด สวัสดีน้องพีพี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายทาปาก ทาว่ามีกระจกมาเซา ทาแต่ลิปสติก ทาแต่ข้างล่าง ไหนใครมาตีลังกาเมื่อกี้นี่ ไหนน้องเพชรตีลังกาสิ ตีลังกาให้ยาย เอ้ย โอ้ เอาใหม่ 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 เอาใหม่นะ เอา นึก เอ้ย เก่งจังเลย เอาตีลังกา ฮึด เอ้ย นี่ กา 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 ตา ตา มาดูตีลังกา ตา ฮึด อันนี้ ตา ตา ตาดูหน่อย เขาบอกให้ตาดูหน่อย เขาตีลังกา โอเค เอ้ย เก่งจังเลย เอ้ย เอ้ย เอาอะไรล่ะลูก อะไร อะไรคะ อะไรลูก ฮะ อะไร ฟ่วง ออกยัง ไหนออกยัง ตีลังกา ไหน เอาไหม เอาไหม ไม่ ไม่ ฮะ ฮึด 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 เอ้ย เก่งจังเลย มีแต่คนเก่งๆ โอ้ย หลานยายเก่งจังเลย เอาใหม่ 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ฮึบ กระโดดเลย เอาขึ้นมา พี่พลอยขึ้นมา อ่ะ ทดสอบความแข็งแรง เอ้ย เก่งจังเลย ดีใจ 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 อ่ะ พี่พลอย พี่เพชรขึ้นมา ฮึบ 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 ฮึด ฮึด เอ้ย เฮ้ย เก่ง จ้า จ้า เก่ง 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 ลูกเก่ง เดี๋ยวยายให้ อ่ะ จบ ตบมือให้ ตบมือให้ อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป มาอีก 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 อ่ะ ค่อยๆ ขึ้นนะคะ ขึ้นมาทีละคน อ่ะ น้องพลอยขึ้น โอ้ พี่พลอยขึ้น หนึ่ง สอง ฮึบ ตุ้ม โอ้ย เก่งจังเลย อ่ะ น้องเพชรมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ย เก่งจังเลย เอาอีกแล้ว พี่พลอย น้องพี่พลอยมาแล้ว อ่ะ พี่พลอย อ่ะ หนึ่ง สอง เอ้ย เก่งจังเลย เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ เอาใหม่ อ่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ย เก่งจังเลย แข็งแรง แข็งแรง อ่ะ เฮ้ย โอ้ย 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 กิ้งไปกี่ตลบนะ นะ อย่านะ อย่านะ ดารานักแสดงพี่น้อง ดารา มันจะเบิ่งดาราแสดงยังวะนี่ นี่ โน อย่ากัดของยายออก อย่ากัดค่ะ อย่ากัดของยาย อย่ากัดของยายนะ กัดของยายนะ อ่ะ เขียนหนังสือ อุ่น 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 หุ่นพ่อ พ่อ ปากกาบ่ออก แล่นไปไหม ปากกาบ่ออก แล่นไปไหม สระเต็มหมดนั่น เต็มเดือน เขียน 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 อะไร เขียน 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 สวัสดีจ้า พี่พลอยชอบเขียน น้องเพชรสงสัยจะเป็นนักกีฬา อ๋อนี่ผ้าแว่นตายายขอบคุณค่ะ แน่ no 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 แน่ เพชร เมืองหลดเล่นบ่คือกันเด้ เอาแล้วปั๊มรูปแม่ออกมาจะรอดกระโลกตกแตกไป นั่นหยัด เขียนลูกเขียนเขียน อย่าแย่งลูกเดี๋ยว no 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 ไหม มาทายกันสิลูกไหม ไหม อ่ะนี่อ่ะหนูเขียนนี่ปากกาหนูอยู่ไหนอะลูกปากกาไปเอาปากกามาให้น้องหน่อยลูกไป เอาปากกามาให้น้องหน่อยเร็ว หนูไปเอาปากกามาให้น้องไป ยังค่ะยังไม่มัดเดี๋ยวรอตอนบ่าย นอนตื่นก่อนเอาให้น้องอันนึงลูกให้น้องอันนึงนะพี่พลอยให้น้องด้วยอ่ะพี่พลอยให้น้องโอเค โอเค เขียนลูกเขียนเขียน โอ้มา เขียนลูกเขียนเขียนนะคะ อุ้ย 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 โอ้ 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 ปากกาเขามีไว้เขียนหนังสือค่ะ คุณเพชรค่ะ คุณเพชรค่ะ คุณเพชร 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 เจ้านั่นเจ้าหนุ่มแก้มบ่ว่าไง เจ้าหนุ่มแก้มบ่นี่ เจ้าหนุ่มแก้มบ่นี่ โอ้ยเนาะ คันแข้ว อย่าไปทำตา ตานอนอย่าไปทำตา
วิ